สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณลุง
ไว้ก่อน
ก็มาเอาขี้ไก่แกลบที่ฟาร์มนะคะ แล้วก็บางทีเราอาจจะได้ต้องซื้อฟางไปทำน้ำเขียวให้บ่อปลา แล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้ด้วยนะคะ ความจริงใบไม้เราก็เยอะอยู่แต่ บางทีฟางก็อาจจะใส่ง่ายด้วยนะคะ นี่คืองานวันหยุดวันนี้นะคะ วันจันทร์นะคะ ก็พยายามที่จะดูแลสวน ทำงานที่สวนที่บ้านนะคะ เมื่อเช้าคุณลุงก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าไปได้เยอะพอสมควร พอตอนบ่ายๆก็ออกไปทำงานนะคะ <laughs> แต่เป็นวันหยุดแต่ก็ต้องทำงานอยู่ ไปซื้ออุปกรณ์นะคะ ก็อุปกรณ์ที่จะมาเซฟงานนะคะ เอาปุ๋ยกลับไปนี้คุณลุงก็จะดูแลเรื่องสวนเรื่องรดน้ำให้ ป้าก็ต้องไปเซฟไปทำเกี่ยวกับรูปเกี่ยวกับงาน ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดก็ไม่ได้หยุดทุกวันนะคะ ก็ยังมีงานอยู่ แล้วก็ต้องดูแลสวน ดูแลบ้านไปด้วยนะคะ มาเอาขี้ไก่แกลบนี่แหละนะคะ เจ้าของฟาร์มกำลังขนขึ้นใส่รถให้นะคะ ตอนนี้